หนูก็มีความภูมิใจนะคะในสถาบันของเราแล้วหนูก็รักเสด็จมานานค่ะหนูก็ได้เห็นพระบารมีของท่านเยอะเลยนะคะก็อยากจะบอกท่านว่ารักในหลวงรักพระราชินีมากๆเลยค่ะ
ปลื้มปิติมากเลยนะคะที่ได้เห็นพระองค์ทั้งสองพระองค์ที่ ได้โบกพระหัตถ์ให้ยิ้มให้ปลื้มปิติมากค่ะแล้วก็เป็นความสุขมากเหลือเกินที่พวกเราทุกคนในกลุ่มนี้ได้เข้ารับเสด็จทั้งสองพระองค์มีความรู้สึกว่า ท่านมีพระเมตตากับพวกเราทุกคนประชาชนชาวไทยนะคะขอให้พระองค์ทรงพระเจริญอายุยิ่งยืนนานนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ